Hello McSanji ก็ปกติเราเป็นเพื่อนก็สู่ Valheim part ที่ เจ็ด แล้วใช่ไหมโอเค หลังจากปราบอิ๊กเทียร์มาแล้วแล้ว เราก็ได้ pickaxe มาแล้วนะครับ อีเตอร์เขากวางเรียกใช้อีเตอร์แปลไทยได้น่ารักมาก เราจะเริ่มทำการไปขุดทำสองอ่าตอนนี้เราจะต้องมี สอง อย่างที่ต้องทำนะครับเลือกให้เพื่อนๆเลือกก่อนก็คือ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำแน่นอนคือขุดแร่กับทำที่หลอมแร่นะครับ การขุดแร่คือแน่นอนเราไปหา node ขุดแร่นะเราวางแผนไว้ว่าตรงแถวๆนี้ใกล้ๆตรงเนี้ยนะขุดแร่สาม node สอง node นี้ให้ได้ก็ให้หมดก่อน แล้วกลับมากลับอีกอันนึงหาที่หลอมแร่ซึ่งการทำที่หลอมแร่เราต้องมี item พิเศษจากใน dungeon นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามา ทำ ที่หลอมกันก่อนดีกว่า เพราะว่าเราจะต้องเอเตรียม เชื้อเพลิง เราเรียกขอเรียกว่าเชื้อเพลิงดีไหมถ่าน มันต้องทำถ่านตุนทิ้งไว้ในการหลอมหลอมแร่อีกทีหนึ่งนะครับ มันต้องใช้สองอย่าง เดี๋ยววันนี้เราจะไป ล่า ล่า dungeon กันนะครับ ลง dungeon กันดีกว่าไป เดี๋ยวหาของกิน เดี๋ยวของกินหมดแล้วเนี่ย อยู่ไหน เดี๋ยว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 ไม่ใช่ เอ้ย เดี๋ยวเก็บเบอร์รี่ข้างทางไว้ได้เนาะ โอเคปะ วิ่งสามสิบหกแล้วนะ โอเค กินหางจิ้งเหลนไปก่อนครับ โอเค ผมต้องใช้ เดี๋ยวเราจะไป dungeon dungeon ใกล้สุดสามจุดนี้เราไล่สามจุดนี้เลยนะครับ ถ้าน้ำหนักไม่เกินอ่ะนะ ก็จะเอาใช้หมดเลยครับ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดี นี่ไง สวัสดี บล็อกตีตี อย่างเงี้ยล่ะ ตอนนี้พยายามเพิ่ม แนะนำให้เพิ่มไอ้ค่าบล็อก ฝึกไว้ครับ การ counter parry ทางนี้ถนัดนะ คือเคาน์เตอร์เราเวลาเราเคาน์เตอร์ ศัตรูมันจะ stun นะครับ stun เราตีแรงขึ้นกว่าเดิม อย่างนี้ก็ได้นะศัตรูยังไม่ขึ้นสถานะ ตกใจ เราไปนับเป็น stealth attack นะครับ นี่ dungeon แรก อ๋อ คือ dungeon แรกที่เราเจอเลยนะครับ ตรงนี้เราต้องทางเข้าอยู่หินมันขวางอยู่ dungeon นี้แม่งตลกดีหินมันขวาง เราต้องขุดเอา อ่าเปิดทางก่อน
A few moments later.
อ๋อไม่ได้ อ่ะเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมยิงธนูไปเลย นี่แน่ธนูสามสี่ ดูดิ คือเพื่อนๆสังเกตอ่าหลอด หลอดค่าความคงทนของจอบปะ มันจะพังแล้วอะยังหินยังเจาะไปไม่เท่าไหร่เลย ทำไมไม่พังสักทีวะเนี่ย
A few moments later.
เยอะไปหนักไปไม่เอาเปลืองเดี๋ยวจะโยนทิ้งก็ได้แต่ว่าไม่แนะนำให้โยนนะมันดูไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่เผื่อเราอยากได้กลับขึ้นแล้วได้กลับมาใหม่เรากองไว้ดีกว่านะ โอเคเข้าไปกัน แนะนำจะต้องมีคบไฟนะฮะแล้วก็เตรียมอาวุธไปเลยครับ ห้องฝังศพมา มันจะมืดครับแนะนำให้ถือคบไฟไปด้วย จะมีทางตรงกลางซ้ายขวาแนะนำให้ทางไปทางที่ไม่มีประตูก่อนนะจะได้ไม่งงอันนี้เก็บมาก่อนนี่นี่เห็ดเห็ด แดกเห็ดเลยครับ เนื้อแดกเลย พยายามไปจุดที่ไม่มีประตูก่อนจะได้รู้ว่าจะได้จำได้ว่าอ่ะตรงนี้มาแล้วนะอะไรอย่างนี้ อ่ะย้อนกลับมาประตูนี้ยังไม่เปิดเปิดเลยครับ สวัสดี มีอะไรบ้างมีอัมพานมีธนูธนูหัว ธนูหัวอ่าหินเล็กหัวหินนะหัวหินธนูหัวหิน เปิดไปเลยครับจะได้รู้ว่ามาแล้วนะเราถัดไปไปตรงกลางต่อมีอะไรบ้าง สวัสดี นี่แน่ ตรงนี้ไม่มีอะไรโอ้เกลือสุดๆเลยว่ะไม่มีอะไรเลย ยังไม่เจอสิ่งที่เรากำลังหาอยู่นะครับตามอีกแล้วโอเคฝากความหวังไว้ที่ประตูซ้ายละ มีอะไรไหม สวัสดี ไม่มีอะไรเลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีที่สปอน เปลี่ยนถืออาวุธก่อนเอาถือโล่ก่อนดีกว่าอ่ะมาตีมา มีตัวยิงธนูมาด้วยรีบทำลายไอ้ที่จุดเกิดนี้ก่อนนะครับมันเป็นจุดเกิดบอจุดเกิดมอน จุดเกิด skeleton นะครับอันนี้ต้องรีบทำลายเดี๋ยวไม่งั้น spawn ใหม่ ทำลายก่อนโอเค ยิงมา ไม่ยิงใช่ไหมอ้าวตีเลยแล้วกันอ่ะเออ โอเคเราเลี้ยวขวามาใช่ไหม เช็คมีโลงศพอันนี้นะครับเราโอ้โหเจอสิ่งที่ต้องการแล้วฮะ มันเป็นสุสานนักรบนั่นเองนะ มีอัมพันสามชิ้นสี่ชิ้นเป็นเจ็ดอันนี้ครับที่เราต้องการต้องการครับ ไฟ Searching Core ครับผม ทางนี้เพื่อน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 ๆที่เล่นกันจะเรียก The Cube <laughs> ครับนี่ทับทิม โอ้เก็บมาเลยครับเก็บมาเลย ตังด้วยธนูด้วยโอเคขอบคุณครับ อัมพันธ์ด้วยอ่ะเอาไว้ขายครับอันนี้เอาไว้ขายเวลาเจอพ่อค้า ทำอื่นไม่ได้เอาค้าอะไรไม่ได้นะไอไออัมพันธ์ อ่าทับทิมแล้วก็หอยมุกอันนี้นะครับมุกอัมพันธ์เนี่ยเอาเอาไว้ขายอย่างเดียวนะ ทำอะไรไม่ได้โครงกระดูกไม่ต้องไปยุ่งมันเนาะเราไม่ได้อยากเรากระดูกเราเยอะแล้วนะ โอเคได้ไปกี่อันได้มาห้าก้อนนะครับ The Cube Searching Core ห้าก้อนเราเลี้ยว อ่าโอเคเมื่อกี้เลี้ยวขวามาไปทางซ้ายต่อ มีอะไรไหมไม่มีโอเคก็แปลว่าเคลียร์นะครับดันนี้เรียบร้อยป่า เก็บมาก่อนติดไม้ติดมือ กลับไปทางเดิม โอเคครบครับเคลียร์ ก็ผลประกอบการก็โอเคครับห้าก้อนก็ทำที่หลอมเหล็กได้แล้วนะฮะ รวมทั้งประตูวาร์ปด้วยนะ มีประโยชน์แล้วทำให้เราประตูวาร์ปเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะ สำรวจพื้นที่ได้ไกลขึ้นนะครับ วาร์ปนี้ดีมีประโยชน์ อ๋อกระตุก โอเคบลูเบอร์รี่เก็บมาเยอะๆครับเท่าไหร่ก็ไม่พอ ในช่วงในช่วง tier นี้ จนกว่าเราจะได้อาหารชนิดใหม่ครับ เห็ดก็ด้วยเห็ดต้องต้องใช้เยอะ เห็ดเอาไว้เลี้ยงหมูได้แต่ว่าส่วนทางนี้จะเก็บเอาไว้ใช้ผลิตอาหารครับผม ผสมอาหารได้เป็นปรุงอาหารอีกชนิดหนึ่งโอเคเรามาถึงจุดหนึ่งอ๋อใช่ใช่ใช่ปกติซันจิจะ เลือกที่จะ mark จุด ฆ่าทิ้งนะครับว่าเราเจอเราเจอ dungeon แต่เราลงสำรวจไปแล้วเรากดคลิกซ้ายหนึ่งทีมันจะเป็นการฆ่าทิ้งนะครับ ถ้าคลิกขวาจะเป็นการลบทิ้งใช่ไหมแต่เราคลิกซ้ายเพื่อเป็นการกาบาดว่าเออเราเจอจุดนี้แล้วก็จริงแต่ว่าเราสำรวจเรียบร้อยแล้วนะ การสับสนว่าตอนนี้สำรวจไปหรือยังเจอหรือยังนะครับ โอเคปะ ห้องฝังศพแห่งที่สอง สวัสดีประตูซ้ายไม่มีประตูขวาไม่มีอ๋อประตูกลาง ประตูขวามีประตูงั้นเราซ้ายเหมือนเดิมครับเริ่มซ้ายก่อน กระดูกไม่เอา สวัสดี ถือโล่รอเลยมามา บล็อกแล้วก็ตีตีตีโอเค เคลียร์ เดี๋ยวเดี๋ยวขาออกให้เก็บเห็ดมานะครับ ตรงนี้ประตูข้างหน้ามีทางไปเราเลี้ยวคอนที่ไม่มีประตูก่อน ไม่มีอะไรเกลือเก็บเลยครับเห็ด เดี๋ยวจะไม่ได้ใช้แล้วแหละเห็ด พอเราทำอาหารได้วันดี ตีมาตีมาตีมา บล็อกบล็อกบล็อก ตีให้หมด ได้ Searching Coil หนึ่งอันนะครับ เป็นหกแล้ว ตรงนี้มีอะไรให้เก็บไหมสำรวจไหม เคลียร์ครับไม่มีอะไร นะเปลี่ยนเป็นอาวุธเหมือนเดิม มีเสียงเอฟเฟกต์ในเกมหลอนๆหน่อย คือเราอาจจะแจ็คพอตโชคดีเจอผีครับผีในผีในผีในดัน โอเค ประตูซ้ายเอาประตูซ้ายก่อนนะ สวัสดีโลกันมันบอกเกมที่มันตลกครับมันสามารถ parry ธนูได้ เก็บไปเลย parry ธนูแล้วคนยิงธนูชะงักด้วยนะ เจอหีบ อัมพันเก็บไปเลยครับน้ำหนักยังไม่เกินเหลือเฟือ เหมือนมีเสียง skeleton อ๋อเกลือไม่มีอะไรเลย โอเคเรากลับไปประตูอีกประตูนึงครับ สวัสดีบล็อกได้แล้วก็ตี ตะบองยี่ห้าแล้วสำรวจ โอเค ได้มา จริงๆคบไฟมันใช้ตีได้นะ แต่มันไม่ค่อยเนี่ยผีนี่ไง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตีตีตีผีเอาดิเอาดิเออ กระดูกผีแพ้ไฟเหรอโอเคก็ดี เศษกระดูกไม่เก็บ โอ้ยเราเจอ Searching Core เต็มเลยวะ สี่ก้อนครับผม เหรียญเก็บมาเหรียญอีกแล้วเก็บมา อัมพันเก็บมาเหรียญเก็บมากระดูกไม่เก็บแล้วนะเยอะละ สิบสองแล้วอะ เก็บมาเหอะ เก็บเก็บมาก่อนไม่ใช้ไว้ไม่เป็นไรทีหลัง โอเคเราย้อนกลับมาทางเดิม ตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่ตรงนี้เราเก็บแล้ว อ่าย้อนกลับเดินเลี้ยวขวาโอเคเจอประตูเข้ามาเป็นยังไง อาจจะมืดหน่อยนะฮะ โอเค ไป สวัสดีเดี๋ยว เคาน์เตอร์ โอเคแล้วก็ตีเรียบร้อย โอ้ซ้ายมี Searching Core อีกเก็บมาครับ หลายอันแล้วโอ้สิบเอ็ดอันแล้วดีมาก กลับทางเดิมครับหมดแล้วตันละ ถูกทางวะ ถูกทางใช่ไหมถูกทางแล้วโอเค <laughs> นี่ไปแล้ว โอเคว่าหมดแล้วนะฮะ ครบป่ะ เปิดทีวีก็ได้ครับไม่เป็นไรหมาม้าหมาม้าอย่าพูดเสียงดังก็พอ โอเคก็เหลืออีกที่หนึ่งนะฮะ เอาของไปเก็บก่อนดีไหมตรงนี้มันมีค่ายของเราอยู่นะฮะบลูเบอร์รี่เก็บมาก่อนเท่าไหร่ก็ไม่พอ เติมยางไม้ซะหน่อย โอเค ซ่อมของเลยครับ ข้อดีของการมีค่าย ก็คือตรงนี้ครับอืม อะไรที่ไม่จำเป็น หินเอาออกไอ้นี้เอาออก ไม่จำเป็น อืมกินเลย กินเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปจุดสุดท้ายนะครับไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม้ไม้ไม่พร้อมเป็นไร เราไปจุดสุดท้ายอ่าก่อนไปเราก็ฆ่าทิ้งนะไป let's go โอ้ยแครอท อันอยู่นี่เอง เม็ดแครอทนะครับมีประโยชน์ เม็ดแครอทอีกแล้วขอบคุณครับ เม็ดแครอทอีกก้อนหนึ่งอ่าโอเค ว้าว เหลืออีกจุดหนึ่งนะฮะ อยู่ไหนเอ่ยนี่ไง โอเคปะเราไปหาไอ้ Searching Core เพิ่มนะครับ โอเคเราถือคบไฟกับอาวุธไว้ดีกว่านะครับ จะได้สว่างหน่อย ประตูประตูซ้ายไม่มี ข้างหน้ามีประตูเราไปทางที่ไม่มีประตูก่อน สวัสดี เราเป็นมิตรนะ เสียงอะไรก็ไม่รู้ เกลือ เก็บเห็ดมาก่อน เก็บเห็ดมาครับ เห็ดมันเรืองแสงมันช่วยทำความ สร้างความอะไรแสงสว่างเล็กน้อยให้กับบ้านเราได้ด้วยนะ <laughs> อันนี้มี มิตรสหายที่เล่นเกมด้วยกันเขาแนะนำมา อ๋อบล็อกได้โอเค มันยังพอใช้ไอ้นี้บล็อกได้อยู่โอเคแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องบล็อกก็ได้โอเค เก็บเห็ดมา parry อ๋อ parry ไม่ได้เหรอ ไม่แน่ โอ้ยชิโอ้โหมี มีลัง จุดเกิด ต้องรีบตีทิ้งต้องรีบตีทิ้งนะครับโอเค เดี๋ยวขอเช็คก่อนมีอัมพันธ์ไอ้ ไพลินมี เก็บมาครับมีตัง ตังมีผลต่อช่วงกลางๆเกมมากๆเลยครับ โอเค เจอหีบหีบมี ทับทิม มีธนู ทับทิมอีกแล้ว เหรียญมี Searching Core หนึ่งก้อนนะครับ โอเค อ่า อ๋อ ทางนี้โอเคอันนี้เคลียร์แล้วนะครับเราไปทางนี้ต่อ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ต นี่แน่นี่แน่ นี่นะ skeleton มันแพ้ blunt นะครับเราก็เลยต้องใช้ ไม้ตีหัวตีแหละตีแม่ง บล็อกได้ โอเค ได้ Searching Core อีกก้อนแล้วนะฮะ เก็บมาก่อน ทางขวามีอ้าว บล็อก โอเคตี ไม่ใช่เราบล็อกเรียก parry นะฮะปัดป้อง <laughs> ปัดป้องบนเคาน์เตอร์นั่นเอง ไป ทางนี้โอเคยังมีทางไปต่ออีก มีทางไปต่ออีกดันนี้มันลึกกว่าที่คิดไว้แล้วเนี่ย เก็บมาครับ เก็บมาให้หมด อ้าวตันว่ะเฮ้ยหมดแล้ว เก็บมา หีบหมดแล้วนะครับ โอเค กระตุก save นั่นเอง ตรงนี้ไปแล้วตันตรงนี้ย้อนกลับมาก่อน โอเคประตูเปิดแล้ว อันนี้ยังไม่ได้เปิด อ้าว อ๋อประตูกลับมาทางเดิมโอเคถูกแล้ว หมดแล้วนะฮะทางนี้ได้กี่ก้อน น้อยจังดันนี้ให้น้อยแต่ก็ดีครับมีทั้งหมดสิบสามก้อนแล้วยังไงก็เหลือเฟือ นะครับ กลางคืนแล้ววะ จะมืดแล้ววะ ทันวะกลับทันวะ ถ้าไม่ทันยังไงเราก็กลับไปพักที่ค่ายก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของเรา หนาวเนี่ยกลางคืนแล้วเนี่ยปะรีบกลับดีกว่า รีบไปนอนก่อน อ่าโอเคมีหญ้าเรืองแสงครับเก็บมาครับอันนี้ได้ใช้ นะครับบลูเบอร์รี่ด้วยโอเค สวัสดีเรียบร้อย รีบเข้าไปนอนครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้ โอเค อ่า ซ่อมของกันดีกว่า เดี๋ยวเราเราเอาของกลับไปทำ เตรียมพื้นที่นะครับ ไป กลับบ้าน โอเค กลับมาแล้วนะครับ ไป ทางนี้เนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆให้ดูก่อน ลืมมาเอาให้เพื่อนดูก่อน ตรงนี้นะครับ ซันจิได้เคลียร์พื้นที่ด้านหลัง เดี๋ยวจะต่อเติมด้านหลังเป็นพื้นที่ตีเหล็กนะครับ แล้วก็เนี่ย ขยาย ตรงนี้ไม่ใช่เล้าหมูนะ ตรงนี้เป็นแปลงปลูกผักนะครับ แล้วตรงนี้จะจะขยายเป็นเล้าหมูนะครับ ใกล้ๆกันเลย เดี๋ยวเราค่อยล้อมรั้วทีหลังนะครับ อันนี้น่าจะเพียงพอแล้ว โอเค เดี๋ยวเตรียมพร้อมนะเรามี อันนี้ครับ ทำได้แล้วนะฮะ มันเป็นโรงหลอมนะครับ กะ ลมเผาถ่านนะครับ ใช้ starting core อย่างละห้า นะครับ ก็คือเรามีสิบกว่า ก็ทำได้ทั้งคู่ เดี๋ยวเราใช้หินนะครับ ยี่สิบก้อน โอเค เรามาทำกันเนาะ อืม แล้วก็อันนี้ใช่ไหม ใช่ โอเค อ๋อ ไม้ ไปเอาไม้มาก่อน หนักเกิน หนักเกิน โอเค คือทางนี้ที่ทำจะทำ อ่า เขาเรียกว่าเป็น อ่า หีบนะครับ ไว้เก็บของ เพื่อนๆจะเจอสถานการณ์ที่ว่าขนของมาเยอะมากแล้วเรา จะวางทีเดียวเก็บทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะคงไว้ประมาณพวกเก็บไม้ เก็บ เก็บไม้นะครับ แล้วเก็บถ่าน อันนี้ไว้เก็บไม้เก็บถ่าน ทำงี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวจะทำโรงตีเหล็กก็จะมีเก็บพวกเศษ อ่า เขาเรียกว่า เศษแร่กับแร่แท่งที่หลอมแล้วนะครับ เดี๋ยวผิดผิดผิดไม่ใช่ ไม่ใช่กองนี้ อันนี้ อันนี้มา โอเค อืม โอเคครับ เรามาสร้างกันดีกว่า อันนี้มันลงลงเผาถ่านนะครับ มุมมองด้านหลัง ด้านหลังมันติดไหมวะ เล็งยากหรอกเพราะมันใหญ่ครับ โอเค ได้แล้ว อ่า ลงเผาถ่าน เราก็คือเอาไม้นี่แหละครับ ยัดลงไปให้กลายเป็นถ่าน เราสามารถสปอนกันเป็นถ่าน นะฮะ อืม อีกอันหนึ่งเป็นหลอมแร่นะครับ หลอมหลอมแร่จะต้องมีพื้นที่สองฝั่ง โอเค อ่า ไว้ใส่ถ่าน อ่า ใส่ถ่าน ฝั่งนั้นไปใส่แร่ โอเค หลอมเหล็กเตาหลอมนี่ก็จากสิ่งสกปรกทำให้ได้แร่บริสุทธิ์นะครับนำมาใช้โรงงานเหล็กได้ต้องใช้ถ่านเชื้อเพลิง เตาหลอมหาได้จากการใช้ไม้ยัดลงไปในเผาเตาถ่าน ถ่านเนี่ยมันสามารถที่จะ ใช้ถ่านไอใช้ไม้ได้สามชนิดเลยนะ แต่ปกติจะใช้ไม้ไม้ธรรมดานะครับส่วนมากกว่าไม่ใช้คอวูด อันนี้ก็ยัด ยัดแร่เราที่ต้องการ อันนี้ก็ไว้ใส่ถ่านครับ ป่ะ เดี๋ยวทำให้ดูเลย เนี่ยเรามี อ่า ใส่ไปเลยสิบแปด สิบแปดแท่ง เราก็รอมันหลอมนะครับ
A few moments later.
จนกลายเป็นถ่าน เนี่ยครับมันจะได้เป็นถ่าน แล้วก็ถ่านไปใส่นะครับ ตรงนี้ สูงสุด ยี่สิบ แร่ดิบสูงสุดได้สิบนะครับ เราใส่ไว้รอเลยก็ได้ ฉะนั้นถึงบอกว่าเราควรจะต้องสต็อกถ่านไปเยอะๆ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตทำเวลาเอาเวลาไปทำการหาไม้เพิ่มแล้วก็ต่อเติมตรงนี้เตรียมใส่ทำที่ โรงตีเหล็กนะครับ
A few minutes later.
โอเคครับ นี่หลังจากต่อเติมไปตัดไม้มาเพิ่มนะฮะ อันนี้ยัดเข้ามาแล้วก็เผาถ่านไปได้จำนวนหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้เต็มสองลัง แล้วก็ตัดไม้มาต่อเติมด้านหลังนะครับ เพราะว่าเราต้องทำพื้นที่เผื่อ วาง งานครับเหล็กนะครับ โต๊ะตีเหล็กนะ อันนี้เลยต้อง ต่อเติมขึ้นมานะครับ ตามนี้ก่อน เดี๋ยว part หน้าเราจะไป หา ขุดแร่กันนะ เพื่อเอามาหลอมเพื่อ ขั้นตอนต่อไปนะ อันนี้สำคัญจริงๆ เพื่อเราจะได้เข้าสู่ยุค สำริดสักทีนะผม ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจลืมกด subscribe ติดตามแล้วพบกันใหม่ part ต่อไปแล้วเจอกัน โอ้ บ๊ายบายครับ